เนี่ยมัน เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆจากที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะมาทำอาชีพนี้แต่พอเราได้ทำจริงๆแล้วลูกค้าเนี่ยพึงพอใจลูกค้าหายปวดหายเมื่อยลูกค้าแบบว่า หายเจ็บหายไข้จากเป็นไมเกรนก็หายแล้วมาใช้บริการอยู่ต่อเนื่องเนี่ยมันเป็นความสุขเหมือนกับว่าเราเปรียบเสมือนคุณหมอคนหนึ่งที่รักษาอาการคนไข้หายขอบคุณที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องนะคะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะพอดีว่าจริงๆแล้วมันจะมีเรื่องอื่นมาก่อนแต่เรื่องนี้มันต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วมี FC ท่านหนึ่งนะคะเข้ามาคอมเมนต์ ประมาณว่า เพื่อนฝรั่งเคยไปนวดเขาบอกว่าคนนวดชอบนวดกระตุ้นให้เขามีอารมณ์ ผัวพี่ก็คือผัวอ้อนะคะผัวพี่เคยนวดมาเยอะเขารู้นะคะก็คือว่าคลิปที่แล้วเนี่ยอ้อได้ทำเกี่ยวกับว่าสามีขี้หึงนะคะ อ้อจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าการนวดกระตุ้นอารมณ์เนี่ย มันเป็นยังไงนะคะ ถ้าเล่าเนี่ยมันจะยาวมากสำหรับเรื่องแบบนี้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่อ้อจะมา ทำอาชีพนวดเนี่ยอ้อเคยมีเพื่อนที่ประเทศไทยนะคะอ้อเคยมีเพื่อนที่ประเทศไทยแต่เขาเป็น สาวประเภทสองที่ไปทำงานนวด เขามีรายได้นะคะรายได้พิเศษในการนวด ทีแรกเนี่ยอ้อไม่รู้เรื่องเลยนะคะว่ามันคืออะไรเพราะเราไม่เคยเป็นหมอนวดเราแค่เป็นคนที่ถูกนวดเวลาเราไปใช้บริการเท่านั้นนะคะเพื่อนก็บอกว่า ฉันตำแตงได้วันหนึ่ง 7-8 พันนะคะตำแตงเอ๊ะ มันคืออะไรตำแตงไม่ใช่ว่าอ่อนต่อโลกนะคะคือเราไม่ได้รู้ภาษาเกี่ยวกับอาชีพนี้มาก่อนนะคะ ก็เลยเพื่อนอธิบายให้ฟัง ก็คือว่า เราก็อ๋อเป็นที่รู้กันนะคะว่า เขา ทำอะไรเกี่ยวกับผู้ชายนะคะที่ ทำให้ผู้ชายมีอารมณ์ทางเพศแล้วก็ เสร็จนะคะเสร็จอันนั้นเขาเรียกว่าการตำแตงนะคะ ใครไม่รู้จักการตำแตงก็นึกภาพดูนะคะว่าตำแตงเป็นยังไงนะคะ แต่เขาเรียกภาษาที่ประเทศไทยที่เขาเรียก วันเวลาผ่านไปเป็นปีๆนะคะจนกระทั่งว่าอ้อได้มาเป็นหมอนวดนะคะมาเป็นหมอนวดในวันที่อ้อลงไปสมัครที่นวดเนี่ย ลงไปสมัครที่นวดเนี่ยก็คือว่าครั้งนั้นบางวันเนี่ยอ้อไปเรียนใช่ไหมคะส่วนคุณลุงเนี่ยเขาก็ไปนวด ก็เวลาเข้าร้านบางร้านนะคะบางร้านเขาก็มีนะคะมีที่ถาม ที่จะ ทำตำแตงนี่แหละให้นะคะ ต่อให้คุณมีเมียหรือไม่มีเมียอันนี้ก็คือว่า เราไม่รู้ไงเราไม่อยากจะไปว่าหรือไปว่าใครนะคะมันอยู่ที่ตัวบุคคลด้วยถ้าเกิดว่าไปนวดแล้วคุณไม่ต้องการคุณก็สามารถที่จะบอกพนักงานได้ แต่พนักงานบางคนเขาเรียกกรณีนี้ว่า แอบแฝงนะคะในประเทศออสเตรเลียเขาเรียกกรณีนี้ว่าแอบแฝง แต่ FC เนี่ยอาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับคิดว่าที่อ้อเล่าไปว่าที่อ้อได้ทิปแล้วลูกค้ากลับมาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องการที่ สามีอ้อหึงในกรณีที่อ้อไปนวดลูกค้าแล้วกระตุ้นอารมณ์ แต่สามีอ้อหึงก็คือคำว่าหึงหมายถึงว่า เขามีอายุแล้วนะคะเขามีอายุแล้วเขากลัวว่าเราจะไป มีความสัมพันธ์ชู้สาวกับลูกค้ามากกว่านะคะส่วนเรื่องกระตุ้นอารมณ์เนี่ย มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเรื่องยาวมากไม่ว่าที่ไหนๆนะคะ ไม่เฉพาะประเทศที่อ้อมาทำงานนะคะมีมากมายก่ายกองนะคะ แต่ถ้าเกิดถูกจับได้ขึ้นมานะคะผิดกฎหมาย นะคะ เดี๋ยวเผื่อ FC ไม่เข้าใจนะคะมันผิดกฎหมายนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่จะทำเนี่ย เราไม่ใช่ว่าจะได้ ทิปประมาณ10หรือ20เหรียญนะคะ ถ้าทำจริงๆนะคะอ้อบอกให้เลยนะคะรวยค่ะ รวยจริงๆค่ะ เดือนหนึ่งนะคะบางคนตกเป็นล้าน ทำไมอ้อถึงพูดอย่างนี้ ก็เพราะว่า มีเพื่อนนะคะมีเพื่อนชาวไต้หวันเคยมาทำงานที่นี่แล้วมีผู้หญิงไต้หวัน เขาเป็นคนไทยนี่แหละค่ะแต่ว่าไปตั้งรกรากที่ไต้หวันนะคะก็เลยพูดกันนะคะว่าก็เคยมาอยู่ประเทศออสเตรเลียประมาณเขามาวีซ่าแล้วเขาก็มาทำงาน แล้วไปโม้ให้เพื่อนฟังว่าได้เป็นล้านนะคะได้เป็นล้านเลยนะคะมาทำอย่างว่านี่แหละก็คือว่ามากระตุ้นให้ลูกค้าเกิดอารมณ์แล้วทำให้ลูกค้าเสร็จนะคะ ได้เงินจริงๆค่ะ แต่ที่อ้อบอกที่อ้อได้ทิปไปเนี่ยมันแค่10 20มันก็คือว่าเล็กน้อยมากแต่ถ้าคนทำจริงๆได้มากกว่านี้นะคะทำไมอ้อถึงรู้เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่อ้อไป สมัครงานครั้งแรกเนี่ย คือเป็นคนที่แบบว่า เหมือนเด็กไร้เดียงสาเราไม่รู้อีโหน่อีเหน่เกี่ยวกับเรื่องนวดมากนักรู้เท่าที่รู้ว่าก็คือว่าคนที่มานวดเนี่ยจะต้องมีกางเกงในใช่ไหมคะจะต้องมีกางเกงในเอาไว้แล้วก็คือว่าทุกอย่างถอดออกหมดเหลือแต่กางเกงในแล้วก็ให้เขานอนคว่ำ แต่เผอิญว่าครั้งแรกที่อ้อไปนวดเนี่ยประมาณสัก 2-3 วันผ่านมานะคะมีลูกค้านะคะเข้าไปแล้วทีนี้เหมือนกับ reception เนี่ย ไม่ได้บอกเกี่ยวกับว่า ให้คุณใส่กางเกงในนอนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าคิดว่าลูกค้าเคยมาแล้วอาจ จะรู้เรื่องคือไม่ต้องบอกซ้ำว่างั้นเถอะแล้วเผอิญว่ามันเป็นคิวของอ้อที่จะต้องเข้าไปนวดแล้วเผอิญว่าไปเจอลูกค้าแล้วเขาก็นอนหงายเลยนะคะนอนหงายกางเกงในก็ไม่ใส่นะคะทีนี้มันอ้อก็ตกใจพออ้อตกใจอ้อก็วิ่งไปบอกเจ้าของร้านแบบพูดภาษาอังกฤษก็กึกกึกกักกักนะว่าช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อยเข้าไปดูในห้องผู้ชายไม่ได้ใส่กางเกงในแบบ คือเราแบบว่าถ้าไม่ใช่คนที่สามีเราแล้วก็ คนที่เรามาทำงานต่างถิ่นในครั้งแรกๆเนี่ยเราก็รู้สึกแบบแก้สถานการณ์ไม่ได้นะคะตอนนั้นนะคะว่าเฮ้ยไปเจอลูกค้าที่เขามาแบบนี้เลยเหรอ คือเข้ามาถึงก็โชว์ให้เราเห็นเลยนะคะว่าเขาไม่ได้ใส่กางเกงในเหมือนกับว่าจงใจที่จะให้เราเนี่ยไปนวดตรงเป้าให้นะคะตอนนั้นเจ้าของร้านบอกว่าก็เธอไปบอกสิเธอไปบอกสิแล้วก็อ้อก็เปิดประตูรอบสองไปนะคะไปบอกว่าคุณไม่มีกางเกงในเหรออะไรอย่างเงี้ยก็บอกมีบอกว่า ใส่นะเดี๋ยวฉันจะกลับมานะคะนั่นก็เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่อ้อได้เจอว่า ลูกค้าไม่ได้ใส่กางเกงในแล้วเขาก็จงใจที่จะให้อ้อไปนวดเป้าแต่ว่าพอเขาใส่กางเกงในเสร็จเขาก็นอนคว่ำนะคะเขารู้แล้วว่าเราน่าจะไม่ทำ เขาก็รู้ว่าเราไม่ทำ <laughs> มาดึงผ้าขนหนูนะคะอ้อถอดกางเกงที่ทำงานแล้ว <laughs> เฮ้ยมีทุกเรื่องเลยนะคะผัวอ้อนเนี่ย นะคะที่อ้อแบบว่าจริงจังมากเลยที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะว่าการทำงานแอบแฝงเนี่ยมันเป็นยังไง และเพื่อนที่ว่ามาจากไต้หวันคนนี้นะคะ พอเขารู้เรื่องรู้ราวแล้วล่ะเกี่ยวกับว่าที่เพื่อนเนี่ยไปโม้ไปพูดให้ฟังเนี่ยว่ามาทำงานแล้วได้เดือนเป็นล้านนะคะเพราะว่าเขาน่ะมาทำงานกับอ้อแล้วรายได้น่ะมันไม่ถึงไงล้านมีที่ไหนอ่ะ มันไม่ใช่ไงเป็นหลักแสนยังหายากเลยถ้าเป็นลูกน้องอ่ะ ในช่วงวิกฤตที่ไม่ดีอ่ะ แล้วทีนี้ อ้อก็เลยอธิบายให้ฟังว่าพี่มันไม่ได้นะแล้วคือแบบว่าเราหางานให้เขาแล้วลูกค้าน่ะมันก็ไม่ได้ตามเป้าหมายไงไม่ได้ตามเป้าหมายหรือว่าเงินจำนวนเงินที่เขาต้องการแล้วเขาก็คิดว่าสิ่งที่เพื่อนพูดน่ะคือมันต้องได้เยอะแบบนั้น และทีนี้อ้อก็เลยบอกว่า งั้นให้พี่อ่ะ ไปหาเองเขาก็เล่ร่อนไปตามเมืองต่างๆเพื่อที่จะไปหางานนวดให้ได้รายได้ตามที่เขาต้องการนะคะปรากฏว่าบางร้านนะคะบางร้านบอกไว้เลยนะคะ เธอทำไหม เธอทำไหมหมายถึงว่าภาษาอังกฤษที่นี่เขาเรียกว่า Happy Massage นะคะ หรือ Extra Massage นั่นเองหมายถึงว่าเธอทำไหมพี่เขาบอกว่าเขาไม่ทำเขาอายุ50แล้วนะคะเขาบอกเขาไม่ทำถ้าเธอไม่ทำฉันไม่รับ แบบนี้เลยนะคะถ้าเธอไม่ทำฉันไม่รับ เธอต้องไปสมัครงานที่อื่น เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยคือมันแข่งขันกันไงถ้าว่าไม่ทำเนี่ยในโซนที่เขาไปสมัครนะคะไม่ใช่โซนอ้อถ้าว่าไม่ทำเนี่ยก็คือว่ามันไม่มีลูกค้าเข้าร้านรายได้เขาไม่มี ถ้าเธอไม่ได้ทำในตรงนี้เนี่ยเขาไม่รับเป็นถึงขนาดนี้เลยนะคะ พี่คนนี้ก็เลยโทรมาหาอ้อนะคะโทรมาหาอ้อว่าอ้อพี่เข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมเพื่อนพี่น่ะถึงได้เงินเดือนเป็นล้าน พี่เพิ่งเข้าใจพี่ขอโทษเธอด้วยนะที่ว่าพูดกับเธอว่าแบบว่าทำไมเธอหางานให้พี่แล้วรายได้มันไม่ เป็นกอบเป็นกำอย่างที่เพื่อนพี่พูด พี่เขาก็เลยเข้าใจแล้วนะคะว่าอาชีพนวดเนี่ยมันมีแอบแฝงอยู่ด้วย นะคะตรงนี้ขอให้เข้าใจไว้ด้วยว่า ใครที่ทำก็แล้วแต่เนี่ย รายได้เป็นกอบเป็นกำจริงค่ะแต่อ้อไม่ได้แนะนำว่าให้ทุกคนทำนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็มีอาชีพที่แบบว่า หมอนวดก็คือว่าเขาเรียกว่า ศักดิ์ศรีนะคะศักดิ์ศรีในการนวด ส่วนตัวอ้อเองเนี่ยอ้อบอกไว้เลยว่าที่ร้านไม่มีแอบแฝงแบบนี้ถ้ามีนะคะถ้ามีรวยนะคะ รวยมากเลยนะคะวันหนึ่งเนี่ยได้หลายหมื่นเพราะว่า แต่ละวันเนี่ยมีลูกค้าโทรมาจะให้ใช้บริการแบบนี้อ้อบล็อกหมดนะคะหรือใครที่เดินเข้ามาแล้วมาถามเกี่ยวกับว่าให้เธอทำเกี่ยวกับแอบแฝงไหมเธอทำ happy ไหมเธอมี extra ไหม อ้อด่ากระเจิดกระเจิงเลยนะคะอ้อด่าจนแบบว่า ผัวอ้อเนี่ย ยังแบบว่าภูมิใจในตัวอ้อเลยอ้อบอกให้นะคะภูมิใจในลักษณะที่เราเป็นว่า ฉันไม่แคร์ฉันไม่แคร์เงินแค่นั้นนะคะฉันไม่ถามอ้อว่าครั้งหนึ่งได้เงินเท่าไหร่ ก็ได้เยอะอะค่ะ ได้เยอะสมมติว่าอ้อทำรายได้เดือนละแสนถ้าเกิดอ้อทำไอ้ตรงนั้นด้วยนะคะ คูณทวีคูณไปเลยค่ะ นะคะแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยไปบอกปากต่อปากแล้วมันไอ้พวกผู้ชายเนี่ยก็รู้อยู่ถ้ามันได้ดังหวังแล้วมันก็มาอีกแล้วมันมาบ่อยแล้วเป็นลูกค้าประจำเราอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันมาบางที 2-3 รอบเพราะว่าความต้องการมันไม่มีขีดจำกัดไง มันเป็น double เลยนะคะรายได้เนี่ยนี่อ้อบอกไว้เลยนะคะว่า การทำอาชีพนี้ เข้าใจนะคะเพราะว่าผู้ชายบางคนเนี่ยเขาไม่ยอมรับมีเมียไทยเหมือนกันเมียไทยเนี่ยเขารู้จักกับอ้อเมียไทยอยากจะมาทำงานกับอ้อแต่ผัวเขาไม่ยอมรับนะคะผัวเขาไม่ให้มาทำไม่ให้มายุ่งเลยเรื่องนวด เพราะเขาคิดว่าแบบว่า ต้องไปทำแบบนั้นอะไรแบบนี้ถ้าผู้ชายคิดแบบนั้นนะคะ ก็คือว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเราเขาไม่ให้มาทำเลยนะคะ นั่นก็คือว่าผู้ชายคนนั้นเขาคิดแบบที่ว่า FC เขาคอมเมนต์เอาไว้นะคะว่ารู้ว่าจะต้องไปทำเรื่องกระตุ้นอารมณ์ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ไม่ไว้วางใจตั้งแต่แรกนั่นแหละก็คือผู้ชายคิดแต่ผัวอ้อเนี่ยเขาไม่คิด เขารู้นิสัยเราไงเขาถึงปล่อยให้เราได้ทำอาชีพนี้ได้นะคะถ้าว่าเขารู้ว่าเราไปนวดแบบนั้นน่ะ ลองคิดดูสิเขาจะปล่อยให้เรามาทำงานเหรอมันต้องเกิดความเชื่อมั่นใจกันก่อนว่าคุณมีลักษณะนิสัยเป็นยังไง แต่ความหึงที่สามีมีให้เนี่ยก็เพราะว่าจากนิสัยและจากหน้าตาของเราเนี่ยมันเป็นที่ ต้องการของหนุ่มๆ <laughs> ความหึงเนี่ยมันไม่ใช่เกิดมาจากการที่ว่ารู้ว่าเรา คิดว่าสามีรู้ว่าเราไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับฝรั่งไปทำกระตุ้นอารมณ์ให้ฝรั่งเกิดอารมณ์มันไม่ใช่นะคะบางที FC ที่มาคอมเมนต์เนี่ยอาจจะเข้าใจผิดนะคะต้องแยกแยะให้ออกว่าความหึงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรนะคะเพราะว่าอ้อเป็นถึงเจ้าของร้าน อ้อเป็นถึงเจ้าของร้านอ้อจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงนะคะถ้าอ้อทำเนี่ย อ้อรวยนะคะอ้อรวยอ้อ ตอนนี้เงินเดือนที่อ้อได้อยู่เนี่ยอ้อเคยบอกพี่บางคนหรือบอกเพื่อนๆบางคนไปแล้วในไลฟ์สดนะคะอ้อได้หลักแสนนะคะ อ้อได้เป็นหลักแสน แล้ว อ้อก็พอดีอ้อพอใจในที่อ้อสิ่งที่อ้อได้แล้วนะคะก็คือว่าอันนี้ก็คือ มาบอกเล่า90ให้ฟังนะคะมันมีค่ะมัน มีปะปนกันนะคะ ทุกที่ทุกสถานที่เมืองไทยก็ทำเยอะแยะนะคะเมืองไทยก็ทำเยอะแยะไอ้นั้นเราไม่ว่าเขาทำเพื่อหากินรองปากรองท้องเขาเราไม่ว่าคือมันเป็นสิทธิของเขานะคะ แล้วก็ที่ต่างประเทศมันก็มีไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะ มันก็มีแต่เราไม่อย่าไปก้าวก่ายสิทธิส่วนตัวเขาเขาจะทำไม่ทำเรื่องของเขาแต่ว่าอ้อพูดในเรื่องของการที่ว่าถ้าเราไปทำเนี่ย รายได้เนี่ยมันดีนะคะ ไม่ได้แนะนำว่าให้ไปทำและรายได้ดีแต่ว่า สิ่งที่ FC คิดมันตรงกันข้ามนะคะ ไม่ใช่ว่าสามีหึงเพราะอ้อไปทำแบบนั้น ที่เรื่องมันยาวเนี่ยมันจะมีเป็นเคสเคสมาให้เล่าสู่กันฟังว่าบางคนเนี่ยโชว์ของลับนะคะ โชว์ของลับคือใครมาทำอาชีพนวดเนี่ย โดยยิ่งต่างประเทศเนี่ยจะเจอแน่นอนค่ะ จะเจอทุกรายนะคะ จะเจอแล้วแต่ว่าเราจะแก้สถานการณ์ยังไง ของอ้อเนี่ยถ้าเข้าไปในห้องแล้วคุณไปถามอ้อนะคะ ไปถามอ้อในห้องนะคะว่าอยู่ทำไอ้นั้นหรือเปล่านะ อ้อเป็นคนที่แบบว่าคือมีอคติมากกับเรื่องแบบนี้ อ้อไม่ให้หน้าเลยนะคะ อ้อถามดังๆเลย เฮ้ย เธอต้องการไอ้นี่เหรอทำไมไม่ไปที่ร้านอื่นน่ะ ให้มันอายไปเลยนะคะ แล้วเราจะไม่แคร์ด้วยลูกค้าแบบนี้นะคะ คืออยากจะนวดก็คือนวด ถ้าไม่นวดก็คือ จ่ายตังคืนไป สมมติว่าเขา book มา1 ชั่วโมง 60 นาที 60 ดอล ถ้าคุณเข้าห้องไปแล้ว 5 นาทีเรา warm ไปแล้วแล้วอยู่ๆคุณมาถามเนี่ยเราก็คิดไปเลย 5 ดอล10 นาทีก็ 10 ดอลและส่วนที่เหลือเราก็เอาเงินคืน อันนี้ในกรณีที่ร้านเราไม่มีแอบแฝงนะคะ วันก่อนเนี่ย วันก่อนสดสดร้อนๆเพิ่งมาไม่กี่วันนี่แหละ <laughs> ด้วยความที่ว่าร้านเนี่ยลูกค้าเนี่ยเยอะมาก เยอะแบบว่าหมายถึงว่าตีร้านอื่น ตีแบบว่าลูกค้าเยอะจนแบบว่าร้านอื่นอิจฉาว่างั้นเถอะ ร้านคนไทยด้วยกันนี่แหละอิจฉา เอาเราไปพูดนะคะ เอาเราไปพูดกับผัวตัวเองว่าร้านเราเนี่ยทำนะคะทำไมร้านเรามีลูกค้าเยอะเพราะร้านเราน่ะทำเอาไปพูดกับผัวตัวเองแล้วผัวตัวเองน่ะไม่รู้ว่าผัวตัวเองน่ะได้เอาคำพูดที่ตัวเองพูดน่ะไปพูดกับผู้ชายคนอื่น แล้วผู้ชายคนนั้นเขาก็มีเมียคนไทย เมียคนไทยเขารู้จักกับคนที่ร้านเขาเลยได้บอกว่าผู้หญิงอีกร้านนึงน่ะ มาใส่ร้ายป้ายสีร้านของอ้อนะคะ ว่าที่ลูกค้าเยอะอ่ะเพราะว่าเราน่ะไปทำพิเศษนะคะทำพิเศษ คืออ้อโกรธมากเลยนะคะ แล้วก็ทีนี้อ้อเนี่ยมีบอดี้การ์ด <laughs> มีคนที่เขาให้ความช่วยเหลือเราเยอะแยะมากมายนะคะ เราแค่บอกเขาว่าคุณไปช่วยบอกผู้หญิงคนนี้หน่อยสิว่าทำไมถึงพูดอย่างนี้เขาไปเลยนะคะ ไปว่าให้เลยนะคะ ถ้าพูดเรื่องไม่จริงหรือพูดใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นต่างประเทศเนี่ย เป็นความผิดเสียหายร้ายแรงมากเลยนะคะ ถึงขึ้นโรงขึ้นศาลเลยทีเดียวนะคะ ที่นี่นะคะ จนว่าสาวนั้นได้หยุดพูดไปแล้ว เพราะความอิจฉาก็เลยพูดนะคะ พูดไม่ได้นะคะ ในเรื่องถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่จริงห้ามพูดนะคะ มัน มันเสียหายแล้วก็ต้องขึ้นลงขึ้นศาล นี่ก็เป็นเรื่องราวที่อ้อมาอยากจะอธิบายนะคะ อยากอธิบายจริงๆแล้วมันจะละเอียดลึกมากกว่านี้นะคะ อยากรู้เรื่องอะไร อยากรู้เรื่อง อยากรู้ลึกอะไรเกี่ยวกับ ร้านนวดนะคะ ประสบการณ์ 4 ปีเนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เพราะรับลูกค้ามาเป็นพันๆคนแล้วนะคะ เข้ามาถามเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ บางคนอาจจะเข้าใจผิดอ้อก็ขออธิบายไว้หน้าตรงนี้ด้วยนะคะว่าการทำงานแอบแฝงมันเป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะกับการหึงหวงที่สามีมีให้ ถ้าเราไปทำแล้วสามีคิดแบบนั้นก็คงจะไม่ให้ไปทำงานตั้งแต่ทีแรกแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการทำงานแอบแฝงอย่างที่อ้อบอกนะคะ มันมีหลายรูปแบบหลายเคสจริงๆแล้วมันอยู่ในแคตตาล็อกอยู่ในหัวอ้อที่จะเอามา ถ่ายทอดนะคะ ถ่ายทอดให้เพื่อนๆรู้นะคะว่าทำงานต่างประเทศหรือไม่ใช่ที่ต่างประเทศที่ไทยก็มีนะคะ ที่ลูกค้าไปใช้บริการแบบนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ทำนะคะ อย่างตัวอ้อถ้าเราไม่ทำเราจะแก้สถานการณ์ยังไง ไอ้บางครั้งลูกค้าบอกว่าฉันเจ็บตรงนี้ฉันอยากให้นวดตรงนี้เนี่ยเราจะแก้สถานการณ์ยังไง มันจะมีคลิปต่อไปนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพราะว่าการเป็นหมอนวดเนี่ยมันละเอียดอ่อนมาก ถ้าใครคิดไปในทางที่ดีมันก็ไม่ดี แต่ถ้าใครคิดในแง่บวกนะคะ ผ่อนคลายแก้ไขอาการที่เจ็บปวดเบื้องต้น มันก็เป็นผลดีนะคะ เพราะว่าวิชาชีพที่อ้อเรียนมาโดยตรงนะคะ แล้วอ้อก็มาทำอาชีพของอ้อโดยตรงโดยสุจริต เนี่ยมัน เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆ จากที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะมาทำอาชีพนี้ แต่พอเราได้ทำจริงๆแล้ว ลูกค้าเนี่ยพึงพอใจ ลูกค้าหายปวดหายเมื่อย ลูกค้าแบบว่า หายเจ็บหายไข้จากเป็นไมเกรนก็หายแล้วมาใช้บริการอยู่ต่อเนื่องเนี่ยมันเป็นความสุขเหมือนกับว่าเราเปรียบเสมือนคุณหมอคนหนึ่งที่รักษาอาการคนไข้หายนะคะ นี่ก็เป็นคลิปดีๆที่มาเล่าสู่กันฟัง ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามให้กำลังใจกันนะคะ แล้วขอบคุณมากเลยนะคะที่คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อ้อแล้วก็ อยากเหมือนกับว่า กระตุ้นนะคะกระตุ้นความรู้สึกให้อ้อเนี่ยได้มาอธิบายแล้วก็ได้มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะคะ อันนี้ก็ขอบพระคุณ FC เหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ